สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของปราสาท เมืองต่ำนะคะ มีสมาชิก 4 คน ดิฉันนางสาวนุชวราวันจุดโตค่ะ
ดิฉันนางสาวเลิศลักษณ์วิชาค่ะ ดิฉันนางสาวกิติยาซอมโคนค่ะ
และดิฉันนางสาวปวิชยานรดีค่ะ
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
และวันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับแหล่งที่ตั้งของปราสาทเมืองต่ำ ประวัติความเป็นมาของปราสาทเมืองต่ำ และความโดดเด่นของปราสาทเมืองต่ำค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นด้านหน้าของปราสาทเมืองต่ำค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปดูรอบๆปราสาทแล้วก็ข้างในปราสาทกันเลยค่ะ
ปราสาทเมืองต่ำนะคะ ตั้งอยู่บ้านโคกเมือง ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
กำแพงแก้วเป็นแนวกำแพงขั้นนอกของโบราณสถาน ก่อสร้างด้วยศิลาแลงสูงประมาณ 2.70 เมตร ล้อมรอบบริเวณ โบราณสถานมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด 120 คูณ 127 เมตร บริเวณกึ่งกลางของแนวกำแพงทั้ง 4 ด้าน ก่อสร้างซุ้มประตูหรือโคปุระด้วยหินทรายเป็นประตูทางเข้าออกของโบราณสถาน
เสาประดับกรอบประตู ซุ้มประตูกำแพงแก้วด้านทิศตะวันออก จารึกอักษร ขอมโบราณ หรือภาษาเขมร อายุประมาณปลายพุทธศตวรรษที่ 16 จารึกที่ 1 แปลว่า สายน้ำเป็นเครื่องรักษายาวไปตามแนวเทวสถานโดยรอบ จารึกที่ 2 แปลว่า เทพผู้พิทักษ์ขาว
สระน้ำระเบียงคด สระน้ำสี่สระล้อมรอบระเบียงคดมีลักษณะเป็นรูปตัวแอล ก่อสร้างด้วยศิลาแลงเป็นขั้นบันไดลงไปถึงก้นสระ ขอบสระด้านบนแกะสลักด้วยหินทรายเป็นลำตัวนาค มีคนสลักเป็นนาคห้าเศียร สระน้ำทั้งสี่สระนี้ใช้เพื่อประกอบพิธีกรรมของทางศาสนาค่ะ ส่วนความโดดเด่นของปราสาทเมืองต่ำนะคะ นอกจากจะได้ชมสถาปัตยกรรมและศิลปะที่มีความสวยงามของโบราณสถานแห่งนี้แล้ว ยังได้ชมหมู่บ้านที่ตั้งเรียงรายเป็นกลุ่มอยู่กับปราสาทนี้ด้วย ชาวบ้านอยู่ที่นี่มานาน จนมีความรู้สึกว่าปราสาทคือส่วนหนึ่งของชุมชนไปแล้ว การดำเนินชีวิตของชาวบ้านโคกเมืองสัมพันธ์ กับความงามของปราสาทด้วยค่ะ
ค่ะ และเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ